คลิปนี้ก็จะมาสอนเรืองแสงนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะ การเรืองแสงก็จะง่ายมากเลยนะ ก็ไปดูกันเลย แต่ต้องขออภัยกับความที่พูดไม่ชัดแล้วก็พูดติดๆขัดๆด้วยนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะ ก่อนอื่นให้เราไปกดที่ layer ก่อนนะ ต่อไปให้เราไปกดที่ไอคอนรูปบวก ก็คือการเพิ่ม layer นั่นเองค่ะ ต่อไปกดไปที่ธรรมดานะ กดเพิ่มเลย แค่นี้เราก็จะได้เรืองแสงแล้วนะ ก็จบไปแล้วกับการสอนเรืองแสงนะครับ ใครอยากให้เราสอนอะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะ แล้วก็ร้องเพลงตามสั่ง อี พี สอง ใครอยากให้เราร้องเพลงอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะ สำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ บายครับ